สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Routine to Research หรือ R2R นะครับ การสร้างงานวิจัยจากงานประจำนะครับคลิปนี้เป็นคลิปฉุกเฉินนะครับพอดีผมอยากจะ เล่าสู่กันฟังใน ทีมทีมหนึ่งซึ่งผมไปจัดอบรมนะครับให้กับองค์กรหน่วยงานนะครับแล้วก็มีคำถามนะครับ พอมีคำถามนะครับจากตัว คณะกรรมการนะครับพิจารณา ตัว proposal นะครับ ผมก็เลยอยากจะนะครับเล่าให้ผู้เข้าร่วมอบรมหรือผู้เสนอโครงการนะครับ ได้เป็นแนวคิดนะครับ กรณีที่เราโดนนะครับระบุเกี่ยวกับว่านะครับ การทบทวนวรรณกรรมนั้นค่อนข้างน้อยไปนะครับควรจะเพิ่มเติมนะครับเราจะอธิบายยังไงหรือว่าเราจะชี้แจงยังไงหรือเราจะปรับความเข้าใจของเรายังไงนะครับ ก็คือนะครับที่มาของคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะถูกนำเสนอก่อนคลิป 1086 นะครับเพราะว่า ตัวคลิปนะครับ จะเป็นคลิปที่พูดง่ายๆนะครับ ผมจำเป็นจะต้อง อธิบายให้เขา รู้เรื่องได้เร็วนะครับดังนั้นก็เลยต้องรัดคิวในการนำเสนอด้วยนะครับ ถัดมามาดูนะครับ ที่ผมจะพูดถึงตัวแรกก็คือตัว Academic Literature Review นะครับหรือการทบทวนวรรณกรรมเชิงวิชาการนะครับ คำว่า Academic เนี่ยนะครับก็หมายความว่าการทบทวนวรรณกรรมในงานวิจัยป.โท ป.เอกครับ ความหมายของผมก็คืองานวิจัยป.โท ป.เอกหรือ Research นะครับที่เป็นการที่เราไปเรียนป.โท ป.เอกนะครับเราต้องทำงานวิจัยนะครับนะ ก็คือการทบทวนวรรณกรรมในลักษณะนี้นะครับ เราทบทวนวรรณกรรมไปทำไมครับเราเพื่อ ทำการทบทวนวรรณกรรมเพื่อที่จะอธิบายว่างานวิจัยที่จะทำ สืบเนื่อง เกี่ยวข้องหรือขยายผล จากงานวิจัยที่ผ่านมาอย่างไรนะครับเราทำการทบทวนวรรณกรรมเพื่อที่จะอธิบายในส่วนนี้นะ งานวิจัยที่ทำ มันสืบเนื่องจากงานก่อนยังไงมันเกี่ยวข้องจากงานก่อนยังไงหรือมันขยายผลนะครับจากงานวิจัยที่ผ่านมาอย่างไรนะครับเป้าหมายคืออย่างนี้นะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาดูร่องรอยแนวคิดนะครับก่อนหน้านั้นเขาคิดยังไงนะครับ สำหรับปัญหาวิจัยที่เรากำลังจะทำนะครับก็คือองค์ความรู้หรือแนวคิดนะครับที่เขาได้มีการศึกษาก่อนหน้านี้นะครับเขานะศึกษามายังไงแล้วมีแนวคิดยังไงแล้ว แก้ไขปัญหานะครับ ที่อยู่ในประเด็นนี้อย่างไรนะครับ เพื่อที่จะหาข้อค้นพบครับ งานวิจัยที่ผ่านมานะ มีองค์ความรู้ใดบ้างนะครับ งานวิจัยที่ผ่านมานั้นค้นพบองค์ความรู้ใดบ้าง และยังมีองค์ความรู้ใดที่ยังไม่มีใครศึกษา หรือศึกษาน้อยนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่า knowledge gap นะครับ ก็คือช่องว่างทางองค์ความรู้นะ ที่ผู้วิจัยจะต้องทำงานวิจัยแล้วมาเติมเต็มนะครับ ให้ gap ตัวนี้มันน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือเป้าหมายนะ งานวิจัยที่ผ่านมานะครับ เราทำการทบทวนวรรณกรรมไปทำไมนะครับ เพื่อศึกษาว่างานวิจัยที่ผ่านมาทำวิจัยโดยวิธีการใด นะครับ ใช้เครื่องมือวัดใด ใช้ตัวแปรใด ใช้สถิติใด ใช้ระเบียบวิธีการวิจัยใด แล้วข้อค้นพบที่น่าสนใจมีข้อใดบ้าง ข้อค้นพบใดบ้างนะครับ ดังนั้นการทบทวนวรรณกรรมนั้นนะครับ ไม่ใช่เพียงเพื่อเขียนบทที่2นะครับ chapter 2 นะ literature review ไม่ใช่ นะหลายคนนะครับ มอง literature review ก็คือ chapter 2 นะ chapter ที่2นะไม่ใช่นะครับ เราทบทวนวรรณกรรมเพื่อที่จะดูว่านะครับ1นะ มันจะอธิบายต่อเนื่องยังไงกับงานวิจัยที่ผ่านมานะครับ งานนี้จะขยายผลยังไงนะสืบเนื่องมายังไง แล้วก็ มันจะมาอธิบายนะครับปัญหาวิจัยที่เราจะทำยังไงนะครับ แล้วมีข้อค้นพบที่ผ่านมาเจออะไรบ้าง แล้วไม่เจออะไรบ้าง แล้วมันขาดองค์ความรู้อะไรนะครับ แล้วที่ผ่านมาทำวิจัยยังไง ใช้เครื่องมืออะไร ใช้ตัวแปรอะไร ใช้สถิติอะไร ระเบียบวิธีการวิจัยทำยังไงนะครับ แล้วข้อค้นพบพบอะไร นี่คือสิ่งที่เราต้องทบทวนวรรณกรรมนะครับ เนี่ย แล้วก็สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นนะครับ มันมีบทบาทสำคัญมากในการทำวิจัยป.โทป.เอก หรือพูดง่ายๆครับ ก็คือ academic research นะครับ เป็นงานวิจัยนะครับในสถาบันการศึกษานะครับ มันเป็นงานวิจัยในสถาบันการศึกษา ศึกษาวิจัยเพื่อที่จะได้รับปริญญานะครับ ทีนี้นะครับ เราก็วกกลับมาไอ้คำว่า routine to research นะครับ R2R นะ R2R หรือ routine to research นะครับ แน่นอนครับมีคำว่า research เหมือนกันนะ แต่มันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะครับ research เหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละเรื่องนะครับ research ตัวนี้นะครับมันมีความหมายยังไงนะครับ มันเป็นการพัฒนางานประจำให้มีประสิทธิภาพด้วยกระบวนการวิจัยครับ งานวิจัยที่เกิดขึ้นจากการสังเกต ประสบการณ์ครับทำงานประจำนะทำงานซ้ำๆนะครับ แล้วเจอปัญหาที่ทำงานในที่ทำงานครับ แล้วก็ตั้งข้อสงสัย อยากพิสูจน์ อยากทำให้งานมันดีขึ้น อยากให้งานมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ตั้งข้อสมมติฐานขึ้นมาว่า เอ๊ะทำยังไงถึงมันจะมีประสิทธิภาพทำยังไงปัญหานั้นจะลดน้อยลงหรือไม่มีเลยนะครับ ดังนั้นงาน R2R มันออกแนวเป็น inductive research นะครับ งาน 2R มันออกแนวเป็น inductive research นะครับหรือจะสรุปว่าง่ายๆครับ R2R มันไม่ใช่นะครับ academic research หลายๆ คนดูงานวิจัยมักจะติดกับคำว่า research ที่เป็น academic research นะครับ ดังนั้นนะครับเราต้องปรับความเข้าใจว่า R2R มันไม่ใช่ academic research เพราะ academic research นะครับเกือบทั้งหมดนั้นเป็นลักษณะ deductive research นะครับ deductive research ส่วน inductive research deductive research นั้นคืออะไรเดี๋ยวเราจะคุยกันใน รอสักครู่นะครับเราจะอธิบายกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอสรุปเลยนะครับ R2R นั้น มันมาจากปัญหาในงานนะครับมันมาจากปัญหาในงาน แล้วอยากจะพัฒนา งานที่ทำนะครับให้มันดีขึ้นนะให้มันดีขึ้น ปัญหามันน้อยลงหรือมีประสิทธิภาพมากขึ้นยังไงก็ได้นะครับก็คือ โดยที่ผู้ทำนั้นก็คือผู้ปฏิบัติงานครับ นะผู้ปฏิบัติงานนะ แล้วก็วัดผลนะครับของงานนะครับแล้วก็วัดจากผลของงานนะ หรือผู้รับบริการนะครับ ผลของงานก็คืออาจจะเป็น Product เป็นชิ้นนะ Product มันดีขึ้น Product มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ Product มันทำงานได้อย่างที่เราคาดหวังไว้ หรือผู้รับบริการพึงพอใจ ผู้รับบริการ ไม่มีปัญหานะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือนะครับผลที่วัดนะครับ แล้วนำผลวิจัยที่ได้มาใช้ในงานประจำนี่คือ R2R ครับ นี่คือ R2R นะครับ ไม่ใช่ Academic Research นะครับ ถัดมาเรามาดูตัวนี้ครับ คำว่า inductive research กับ deductive research นะครับ inductive research กับ deductive research นั้นกระบวนการมันต่างกันนะครับ มันต่างกันตรงไหนนะครับ inductive research มันเริ่มจาก observe ครับ observation การสังเกตนะครับ ค่าสังเกต แล้วดู pattern ดูตั้งสมมติฐานเบื้องต้นแล้วก็สรุปเป็นทฤษฎีนะครับ ส่วน deductive นั้นนะครับ มันเริ่มต้นจากทฤษฎีก่อน แล้วมาตั้งเป็น hypothesis แล้วก็เก็บข้อมูล observe แล้วก็ confirm มันว่าที่คิดนั้นมันถูกต้องไหมนะครับ ซึ่งนะครับ deductive research มันออกแนวเป็น academic research ในขณะ inductive research นั้นมันออกแนวเป็น return to research นะครับ routine to research ลิ้นผมพันแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ routine to research ก็คือมันมาจากการสังเกตมาจากหน้างานนะครับ เหมือนกับคนที่เขาทำอะไรครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเขาอยากจะอะไรครับ ทำนะเขาทำนะเป็นผู้ปฏิบัตินะครับ เป็นผู้practitioner เป็นผู้ปฏิบัติเราอยากจะลองครับ ตั้งข้อสงสัยเห็นสังเกตขึ้นว่า เอ๊ะอย่างนี้อย่างนี้ได้นะ งั้นฉันลองทำดูนะครับ นี่คือเป็นลักษณะ inductive นะครับเขาเอาต้นไม้ไปเพาะอยู่ต้นมะละกออย่างเงี้ยครับ เอาต้นไม้ไปเพาะในต้นมะละกออย่างเงี้ย หรืออะไรครับ ตัดต้นกล้วยนะกับหัวนะครับ หมายความว่าเอาหน่อกล้วยเนี่ยนะครับ ตัดแล้วก็เอา หัวเอายอดมันทิ่มดินนะ เอาปลายมันขึ้นมานะ แล้วปรากฏว่ามัน แตกยอดดีขึ้นนะครับ อันนี้มันมาจาก inductive นะครับ ไม่ใช่ deductive นะครับ deductive ดังนั้นนะครับ องค์ความรู้ที่ได้มานะครับ ลักษณะของ R2R นั้นมันเป็น inductive research นะครับ เมื่อมันเป็น inductive research ดังนั้นนะครับ เนื้องานที่เป็นการทบทวนวรรณกรรม มันจึงน้อยครับ น้อย นะครับ และไม่แปลกที่มันจะน้อย เพราะมันไม่ใช่ deductive ครับ ถ้ามันเป็น deductive research ที่เราไปเรียนป.โทป.เอกกัน แน่นอนครับ มันจะต้องมาจากทฤษฎีก่อนนะ มาจากทฤษฎี แนวคิดทฤษฎี theory อะไรบ้างนะครับ เราก็ยกโขยงมานะครับ ดังนั้นนะครับ งานวิจัยนะครับที่เป็น R2R นะครับ เราต้องนะครับพึงระวังนะครับ ผู้ทำวิจัยพึงระวังว่า มันเป็นลักษณะ inductive ไม่ใช่ deductive นะครับ มันมาจากการสังเกตนะครับ มาจากการ สัมผัสนะครับ กับเนื้องานเนื้อปัญหา แล้วเราก็มีข้อมูลนะครับ ที่อยู่หน้างานแล้วอยากจะให้มันดีขึ้นนะครับมันดังนั้นนะครับ งานวิจัยในลักษณะที่เป็น routine to research จึงเป็นลักษณะงานวิจัยที่เกิดขึ้นจากงานที่เขาทำ มันไม่ใช่จากสมมติฐานการวิจัยที่ตั้งมาจากแนวคิดทฤษฎีนะครับ หลายๆคนก็ยังคงติดกับแนวคิดตัวนี้นะครับ ดังนั้นนะครับผู้ที่ทำวิจัยในลักษณะที่เป็น R2R หรือ Routine to Research ต้องตอบได้นะครับ ถ้าโดนถามมาเรื่องนี้ต้องตอบได้ ถ้าตอบไม่ได้ก็คือเรายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับงานวิจัยนะครับ ที่มาจากงานประจำนะครับ ดังนั้นผมก็ขอสรุปแล้วกันนะครับว่า นะครับ มันจะบอกไม่ได้หรอกว่ามันเป็นการทบทวนวรรณกรรมที่อ่อนแอ เพราะ มันไม่ได้เริ่มต้นจากการวิจัยที่การมาจากการทบทวนวรรณกรรม แต่มันมาจากอะไรครับ มาจากนะครับงานที่ทำครับ routine นะ routine work นะครับ routine job นะครับ ซึ่งนะครับผู้ที่ทำนั้นก็คือผู้ปฏิบัติงานทำการวิจัยนะครับ หน้างานของตัวเอง งานตัวเองนะครับ จากการที่นะครับ มีความต้องการอยากจะให้งานนั้นมันมีประสิทธิภาพ งานนั้นมันแก้ปัญหาที่เจอนะครับ ดังนั้นนะครับมันก็จะไม่มีการพูดถึง theory นะครับ เราจะไม่พูดถึงการ theory นะ เราพูดถึงปัญหานะครับที่เจอและแก้ไขนะครับ ดังนั้นนะครับการที่เราจะทบทวนวรรณกรรมนั้น มันเกิดขึ้นจากอะไรครับ เราไปเอา pattern ของ Research มาครับ นะเราไปเอา pattern Research ที่เป็น Academic Research มาทำครับ เป็น report ดังนั้นนะครับไอพอเป็น report ปุ๊บเนี่ยมันก็มี theory ขึ้นมาเลยนะทบทวนวรรณกรรม literature review มันก็เป็นสิ่งที่นะครับอพอมีหัวข้อไปไงครับ คนที่ทำ R2R เป็นไง ก็จำเป็นจะต้องเขียนนะโดยที่นะครับ คนที่ทำ R2R ส่วนใหญ่ มักเป็นนักวิจัยมือใหม่ครับ ไม่เคยทำวิจัยมาก่อนนะครับ ไม่พร้อมที่จะ defend ปัญหานี้นะครับ กับคนที่เคยผ่านงานวิจัยมา บางส่วนนะครับ ไม่พร้อมที่จะ defend นะครับ ดังนั้นนะครับเขาโดนคำถามนี้ก็เลยจะตอบไม่ได้นะครับ ตอบไม่ได้นะ ดังนั้นนะครับ คราวนี้นะครับเราควรจะตอบได้นะครับ เราควรจะตอบได้ว่านะครับ routine to research นั้นไม่จำเป็นต้องทบทวนวรรณกรรมครับ เพราะมันเป็นการวิจัยหน้างานของเขานะครับ แต่ควรจะอ่านทบทวนวรรณกรรมไหม ก็ควรครับอ่านทบทวนวรรณกรรมก็คือดูว่าที่อื่นมีเขาแก้ไขปัญหานี้ได้โดยที่ไม่ต้องทำวิจัยไหมนะครับ เราก็ จะได้ไม่ต้องทำ research นะครับ ก็หยิบยืมองค์ความรู้จริง สิ่งที่เขาเจอเนี่ยมาใช้ได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ เป็นสิ่งที่เราก็นะครับ พึงนะครับระวังว่านะครับ R2R นั้นนะครับไปใช้ format ของ Research Pattern นะครับ ก็คือแบบฟอร์มของงานวิจัยที่เป็น Academic Research พอเป็น Academic Research บอกว่ามี format ยังไงครับ format ก็คือเหมือนเป๊ะเลยครับ เหมือนกับแบบยังไงอะดึงออกมาจากอะไรนะ <laughs> format ที่เขาใช้ในมหาลัยนะครับ ตั้งยังไงอะเรียงลำดับยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ พอถึง ตัวที่จะต้องทำเขียนนะครับ R2R มันก็จะติดตรงนี้ครับ มันเหมือนกับ มุกตลกเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับงานวิจัยในชั้นเรียนครับ มุกตลกน้อยๆในงานวิจัยชั้นเรียนที่บอกว่าอะไรครับ ประชากรกับกลุ่มตัวอย่าง ประชากรกับกลุ่มตัวอย่างเหมือนกันเลยนะครับ เมื่อทำวิจัยในชั้นเรียนนะครับ มันควรจะมีประชากรไหม นะครับ ถ้าทำวิจัยในชั้นเรียนอย่างเช่นป .6/1 อย่างเงี้ยครับ ทำวิจัยในชั้นเรียนของเราป .6/1 จำเป็นต้องมีประชากรนะครับจำเป็นต้องมีกลุ่มตัวอย่างไหม ในเมื่อเราสามารถเก็บได้นะครับ ทั้งหมดในชั้นป .6/1 นะครับ มันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรครับ population and sample หรือประชากรกับกลุ่มตัวอย่าง เราก็ควรจะเก็บหมดครับ เพราะมันสามารถเก็บได้นะครับ ถ้ามันเก็บไม่ได้ด้วยเหตุผลอย่างว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น คนเยอะไปเก็บไม่ได้ เลยต้องใช้ตัวอย่างอันนี้ก็เข้าแนวนะครับประชากรกับกลุ่มตัวอย่างนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นงานวิจัยบางอย่าง เช่น งานวิจัยในชั้นเรียนนะครับ มันเก็บในห้องเรียนนะ นักเรียนก็เห็นอยู่นะครับ มี 40 คน 50 คน ขาดบ้างมาบ้าง ส่วนใหญ่ก็ต้องมาเนาะนะครับ เขาก็นะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้ประชากรกับกลุ่มตัวอย่างนะครับ เก็บหมดเลยครับ ถ้าเด็กคนนั้นไม่มานะ มี1คนไม่มาขาดเรียนในวันนั้น ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราเก็บหมด การที่เขาไม่มาก็เป็นอุบัติเหตุที่นะครับ รับได้นะครับ รับได้ ดังนั้นนะครับสรุปคือ routine to research นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปเน้นนะครับ review literature นะครับ เหตุผลเพราะว่า นะ format ที่เอามาใช้กันนะมันเป็น academic research pattern นะครับ ไม่จำเป็นนะครับR2R มันคือการวิจัยจากงานประจำนะ จากข้อมูลประจำจากงานประจำที่สัมผัสที่เจอนะครับ มันเป็นลักษณะ inductive research ไม่ใช่ deductive research ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ